สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ครับ นี่ คลิปนี้พามาดู แมสซี่คันเดิมครับ แมสซี่เฟอร์กูสันร้อยแรงครับผม ไถผานบุกเบิกไปแล้ว ไม่ได้มาดูนะครับผานสี่ลาก โอ้ เข้าอย่างลึกเลยครับ ตอนนี้ไถผานหกครับ เอาผานรถฟอร์ดมาลากครับผม เดี๋ยวมาดูการทำงานกันนะครับ นี่ครับผม พื้นที่ประมาณเกือบร้อยไร่ครับ ตรงนู้นนะครับ โอ้โห เบิ่นดีแล้ววะ นี่ครับรอยไถผานบุกเบิก ตัวนี้ไถผานพรวน แฟนคลับแมสซี่ต้องดูครับ เอาผานรถไถฟอร์ดมาไถไหม จะปลูกอย่างน้อนี่เนาะ ข้างล่างยังเหลือที่ไถอีกอยู่นะครับ โอ้ เหลือตรงที่ไถอีกเยอะอยู่นะครับ นี่ รถร้อยแรงครับ เดี๋ยวตรงที่ไถข้างล่าง ถ้าไถผ่านบุกเบิกเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูครับ ว่ามัน จะลึกส่ำใดนะครับ เนี่ย ไถผ่านบุกเบิก เกือบครึ่งแข้งไหมโอ้ ครึ่งเข่าไหม โอ้ยไม่ค่อยเข้าเลยไหม ดินมันแห้งแล้งครับ ไถผ่านพรวนนี่ไม่เข้าเลย ลากข้อแขนแลนแขนแลนนี่ไหม พอดีไปธุระมาครับ ก็เลยแวะถ่ายสักหน่อย ที่ติดทางติดทางดำครับ วิวสวย มุมมองดีครับ นู่นก็เป็นภูเขาครับภูเก้า บือ คันบักใหญ่เลย ลากผ่านสิบผมว่ามันเสร็จนานแล้วนั่นน่ะ มาพามาดู มันไม่ค่อยเข้าเลยนะครับ เอ้า ตรงนี้ไม่ได้พายพายพานบุกบุกเบิกตัวนี่ โอ้ยเอาพานหกลากสดๆเลย มาแล้วครับ เอา ขนาดรถใหญ่ๆยังเป๋เอา ใช่ไหมบิด บิดมาเลยไหม เอาก็เปลี่ยนสิวะ ผมว่ามันต้องดึงขวาอีกนะครับผาน ดึงมาข้างขวาอีก มันไปซ้ายมันดึงมันดึงรถเกินไปผมว่า ไหม บิดแล้วเอาแล้วเอาไปไหม ก็เป็นสั่นว่ารถขั้นบักใหญ่หนึ่ง หรือว่าดินมันแข็งไปครับ ตรงที่รถไถมันไม่ได้ไถผานบุกเบิกนะครับ เอาผานหกลากสดๆเลย นะครับ ตรงนี้ค่อย มีการบุกเบิกนะครับเอาผานสี่มาลงรอบหนึ่ง เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาลงงานนี้ครับ ไปละ ผมไม่มีเวลามาถ่ายให้ดู ไป ธุระครับสองวัน แล้วก็ตั้งเครื่องสูบน้ำครับ สูบน้ำใส่นาข้าวครับ เลยไม่ค่อยมีเวลาครับ ช็อตเด็ดๆไอ้ไถผานสามอะไรพวกนี้ไม่ได้มาถ่ายเลยเสียดายมากนะครับ ไปละ ดูนะ ตรงนี้น่าจะปลูกอ้อยใหม่นะครับ โละโละตอเก่าทิ้ง แต่ด้านหน้า น่าจะปลูกผักครับ เห็นไหมผักแบบนั้น ผักชีนะครับเนี่ย ผักชี ชุดก่อนปลูกปลูกหอมครับ ถัดไปข้างล่างเป็นนาข้าวครับผม ประมาณสิบกว่าไร่ นะครับ ที่สุดตรงนู้นเลยนะครับ ลงไปนี้ก็มีอีกนะครับประมาณร้อยกว่าไร่ผมว่า เนี่ย รถไถใหญ่ๆมาวิ่งสบายเลยเนี่ย เออรถแข่งไปเลยครับ เนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ร่องรอยการไถผานสี่ครับ ผานสี่นะครับนี่ ถ้าผานสามมันจะขนาดไหน ดินแข็งๆมันงัดขึ้นเลยนะครับ นี่ไหมปื๊ด ประมาณ ประมาณหกสิบเซนครับ วัดจากจุดที่มันลึกที่สุดแล้วก็ วัดจากระดับดินเดิมนะครับประมาณหกสิบเซน นะครับ โอ้โห ไปละ เดี๋ยวก็วนมาครับ อาด ดูรถร้อยแรงไถผ่านบุกเบิกครับ พุ่นไหม บื้อ พื้นที่แปลงใหญ่นี้ทำอ้อยมามา มาประมาณสิบกว่าปีแล้วครับ ปลูกแต่อ้อยนะครับผม ประมาณสามตอสี่ตอก็ โละทิ้งนะครับ ไถปลูกใหม่ ตรงนี้น่าจะเป็นพันแล้วเนี่ย ทำพันนะครับตรงนี้ เพราะว่าเว้นไว้เนี่ย น่าจะเว้นไว้ปลูกทำพันครับ ตัดอยู่ด้านล่างครับเนี่ยเสียเขาตัดอยู่ด้านล่าง กำลังตัดกำลังคีบอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูครับ รถฟอร์ดรถฟอร์ดคีบ เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยรถฟอร์ดกำลังขึ้นอ้อยอยู่เลย ครับ เดี๋ยวพาดูเมสซี่ก่อน พามาดูหนุ่มอเมริกันหน่อย <laughs> เมสซี่โรนัลโด ฐานใบแรกมันมันไม่กบล้อหลังเลยนะครับ ฐานมันน้อยกว่ารถครับ รถมันใหญ่มันกว้างครับ นี่ขนาดยังไม่ ขยายฐานล้อนะครับ ฐานเล็กนิดเดียวเอง โอ้ ดินชุ่มอยู่ครับ ปลูกอะไร ก็น่าจะงามครับนี่ ดินชุ่มๆแบบนี้ปลูกอ้อยเกิดนะครับแบบนี้ รอให้รถมาครับ อ้าวทำไมมันยังบิดอยู่เลย ตัวรถมันยังบิดเบี้ยวไปอยู่เลย นี่ขนาดลากผานหก เล็กๆเบาๆนะครับ นั่นไหม ตัวรถบิดมาเลยไหม นึกว่าเป็นกับดินไม่ใช่แล้วนะครับ นะ บิดละงางละงางมาเลยเนี่ย น่าจะเกี่ยวกับการตั้งผานครับ ต้องดึงขวาอีกสักนิดนึง ล้อหน้าได้เลี้ยวออกซ้ายเลยครับ โอ้ โอ้สองเจ็ดสองเจ็ดออกมาแล้วเว้ย อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยว คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวเข้าไปถ่ายที่ลานเสียวาบสักนิดนึง <laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ